เด้อลุงเหลาเอ้ยมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่นำน้องนี่อยู่หม้องใดนี่คิดฮอดลุงเหลาเด้ มากินมาอยากนำน้องเด้อนี่เด้อนี่เห็นบ่นี่อิหยังเลนๆนี่หือ มาเด้อลุงเหลาเอ้ยนี่มีฮอดผลไม้ฮอดองุ่นนี่ฮอดเอ็มร้อยนี่โอ้ยคิดฮอดป๋าเหลาเด้ FC เอ้ย คุณปู่ก็ออกไปเกี่ยวแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งจ้า โอ้ย สวัสดียามเช้าๆค่ะ แดดดีๆมื้อนี้ได้ลงเช้าแน่ค่ะ เพราะว่าบ่มีน้ำหมอกนะคะ ไม่มีน้ำค้างค่ะ น้ำค้างไม่แรงนะคะ เมื่อคืนนี้มันอ้าวนะคะ มันอ้าวเพราะว่าเหมือนฝนจะตกนั่นแหละ เหมือนเขาว่านั่นแหละ เห็นน้ำตมๆจังซี่คิดฮอดลุงเหลาเด้ ไปเกี่ยวอันเทิงโคกเทิงขี้ตะโลกหม้องใดน้อลุงเหลาน้อ คุณปู่เฮาก็ออกเกี่ยวแล้วค่ะ เมื่อคืนก็ เสร็จ5 ทุ่มนะคะ ก็ได้น้องๆมาซอยนะคะ น้องๆ FC น้องอันขอบคุณน้องอันเสี่ยโจนะคะ เสี่ยโจที่ให้ยืมเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ทั้งร่มทั้งแก๊สเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ที่สำคัญก็ขอบคุณทีมงานเจ้าของนี่แหละเนาะขอบคุณน้อง ขอบคุณสามี ขอบคุณตัวเอง <laughs> เอ้ยลืมเลยขอบคุณสัปเหร่อ กับน้องมดที่อันซื้อข้าวซื้อน้ำมาส่งอ้ายเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ยินเขาว่าอะรถอ้ายตำตอเพิ่นก็เลยแบบ มาซอย ก็นู่น อยู่ยกลูกยาวช่วยกันก็5 ทุ่มค่ะ เลิกงานพร้อมกัน สัปเหร่อกะไปนอนรีสอร์ทนะคะ เพื่อจะได้มาดูรถเนาะ อยู่ซอยกัน มาส่งข้าวส่งน้ำอ้ายอยู่ เพิ่นเหลือตนอ้ายนะ เห็นอ้ายกินมาม่า สาวมดเพิ่นเหลือตนอ้ายใหญ่เพิ่นเห็นกินมาม่าเพิ่นก็เลยว่า ผู้ชายซื้อข้าวไปฝากเพิ่นว่า สายพานตู้หย่อนนั่น เทิงหนา ดูข้าวไหลวะ อันนี้ก็เกี่ยวข้าว FC นะคะ FC มาจาก เพิ่นกำลังมาจากต่างประเทศมื้อวานน่ะ เมื่อวาน บ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งใจมารึจั่งใดนะคะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะ บัดนี้บินกลับบ้านด่วน บ่แม่นว่าเห็นข้อยมาเกี่ยวข้าวแถวนี้ก็สิบินมาหากันซะบ่นี่ FC นี่ หือ ก็เมื่อวานก็มี FC ค่ะ หมู่บ้านใกล้เคียงกันนี่แหละ ทางกลับบ้านเราเนี่ย ทางกลับบ้านกวดนะคะ เพิ่นมาหา อยู่ออกจากหมู่บ้านนี้ไปค่ะ ไม่ไกลหรอก เพิ่นก็มาหาว่า ขากลับบ้านนี่แวะเกี่ยวข้าวให้นำแหน่เด้อ เพิ่นว่า ก็ประมาณมื้อหนึ่งหั่นล่ะ เพิ่นว่า มาหาลูกชาย เพิ่นว่า ลูกชายมาหา ลูกชายมักแฮง เพิ่นว่า โอ้ย ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ มาหาฮอดท่งนา ขี่รถเก๋งมา ย่างมาหา สล อยู่อันท่งนา ก็เอาเบอร์โทรให้เพิ่นไปแล้วค่ะ ว่าอันจะได้ขากลับก็สิได้แวะหาเพิ่น หาปีหน้าเพิ่นหางานให้เฮาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นว่าสิลำบากมากนกันแท้ ยังไกลแท้เพิ่นว่า อยู่แถวบ้านเพิ่นบ่ได้กนเลยเพิ่นว่า มีแต่เจ้าของนาเตรียมไว้ เฮามีหน้าที่ไปเกี่ยวอย่างเดียว โอ้ คือดีแล้ววะ เมื่อวานก็ได้ 30 ไร่นะคะ เพชรเจริญ ว้า มื้อนี้คือเป็นสีของๆ วะ <laughs> คนเกี่ยวนะค่ะของ โอ้ย สงสัยอันเจอน้ำ ก็ว่าอยู่ มื้อนี้คือจวดเลี้ยวจวดหมุนเอาหมุนเอาแท้ อย่าให้เพิ่นไปพ้อโคกมื้อวานเด้ ปั๊มร้องอากๆ เลย ลุงเหลาเด้อ ลุงเหลา นี่ เขายืนๆ นี่ มีน้ำๆ นี่ แม่นเบิด ของเขาอะนะ นี่เห็นบ่ เขามอบไปถ่าเฮานี่ เห็นบ่นี่ นี่ <laughs> ลุงเหลาเอ้ย เห็นบ่ เขาสุกนี่ เขายืนๆ เกี่ยวง่ายๆ นี่ ลุงเหลา คึดฮอดลุงเหลาเด้ เอฟซีเอ้ย คึดฮอดป๋าเหลา นี่เห็นบ่นี่ ตมๆ มื่นๆ นี่ โอ้ย กำลังดีเลย เห็นบ่นี่ เขามอบไปถ่าเฮานี่ คึดฮอดป๋าเหลาเด้ เอฟซี จะได้นี่แย่อยู่นี่ พุ้น ไปหาสุดป่าอ้อยพุ้นละ แม่นเบิดละ ของเขา <laughs> ล้อเล่น เฮาก็สิได้เกี่ยวอยู่ แต่อันฝั่งพุ้นเฮาคือสิบ่ได้เกี่ยวแล้วล่ะ พี่น้องเขาเป็นนายหน้า ปีกายนี่เฮาเกี่ยวอัน เฮาบ่ได้อยู่เก็บงานนำละ เฮาเกี่ยวครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเฮาบ่ได้เกี่ยว มันบ่สุกเนาะ เฮากลับบ้านเนาะ เพิ่นก็สิบ่จ้างเฮาตั๋วปีนี้ ก็หว่านข้าวสองเทื่อมันบ่สุกเนาะ ก็ตามธรรมเนียมล่ะค่ะ ปีหน้าว่ากันใหม่ เพิ่นพ้อน้ำซะแล้ว เพิ่นเลี้ยวม่วน มาแรกๆ เกี่ยวข้าวกับคนขี้คร้าน นามันแห้งพี่น้อง สงสารรถแหม มันรถหนักๆ โอ้ มันเลี้ยวบ่อยากจะอันนั้น สงสารสูนะ เช้านี้บ่ทันได้กลกันแท้เลยค่ะ FC ขา มันมีทางเก่าข้ามอยู่มื้อนี้สำบายอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งไฮ่ก่อน เบิ่งหัดเบิ่งไฮ่นี่ก่อนเนาะ จั่งสิจบคลิปเนาะ เบิ่งกันยาวๆ ไป บางคนว่า โอ้ พี่ถ่ายยาวๆ หน่อย โอ้ย จักสิเว้าหยังเด้อ ซ้ำให้จบคลิปนี่ เอ้า บ่เว้าหลายแล้วล่ะ เบิ่งเอา <laughs> ผู้ลางคนก็บ่ได้อยากเบิ่งเฮาเกี่ยวเด้ อยากเบิ่งอันว่าเฮาสิจ่มอีหยังให้ฟังหั้นนะ แต่ละมื้อนี่ <laughs> ผู้ฟังแล้วบ่แล้วเด้ ผู้ลางคนฟังแล้วก็มาด่าหั้นนะ <laughs> อยากรู้ว่าเฮาเว้าหยังแล้วก็มาด่าเฮาอีกหั้นนะ นั่นล่ะค่ะ ชีวิตมีสีสัน ชีวิตมีคอนเทนต์เนาะ ถ้าคอนเทนต์บ่มี เรื่องราวก็บ่เกิด เรื่องราวบ่เกิด คอนเทนต์ก็บ่มีค่ะ แม่นบ่ ทุกอย่างต้องมีคอนเทนต์นะคะ ถ้าสิเว้าเรื่องดีๆ หมู่เจ้าก็บ่เบิ่งดอก แม่นบ่ล่ะ ไปเกี่ยวเจ้านั้นดี เจ้านี้ดี เจ้านั้นดี โอ้ย หมู่เจ้าก็บ่เบิ่งดอก แม่นบ่ล่ะ มันก็สิเดิมๆ เดิมๆ นั่นล่ะ อยากแปลกต้องแตกต่างนะคะ จ่มซุคลิปละเฮา <laughs> อันดีๆ เฮาก็บ่ถ่ายเนาะ เดี๋ยวคนสิฮู้ เดี๋ยวเขาสิมาย้านงานเฮาปีหน้า แม่นบ่ <laughs> คิดฮอดเพชรคำเหลาเด้ อยากไปดวลกับเพชรคำเหลาเด้ พี่เอ้ย เพชรเจริญ ป๋าเหลาท้าดวลกับเพชรคำเหลาเพิ่นว่า ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ